วิธีทำถ้าพร้อมแล้วมารับชมกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้เนี่ยก็มีคาราบิเนอร์กับเชือกที่เราจะผูก ผูกยึด เริ่มต้นจากการใช้ เชือกวิ่งขึ้นมา จากล่างขึ้นบนของคาราบิเนอร์ นะครับ ให้เหลือไว้ยาวหน่อยประมาณสองคืบ นะประมาณนี้เห็นไหม เพราะเราต้องใช้ปลายเชือกวิ่ง หลังจากนั้น ใช้เชือกวิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบนหรือทับบนเส้นหลักประมาณนี้ ใช้นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งกดเอาไว้ แล้วพันไปข้างล่างสามรอบนะหนึ่ง สอง และสาม หลังจากนั้นนะครับเราใช้ เชือกวิ่งเนี่ยนะครับสอดเข้าไปตามเส้นหลักโดย แทนที่นิ้วชี้ที่เราอยู่ข้างล่าง เอาออกไปแล้วก็สอดเชือกหลัก เชือกวิ่งตามเข้าไป เพื่อง่ายต่อการสอดเชือกวิ่งนั่นเองที่เราเอานิ้วชี้รอเอาไว้ ได้แบบนี้ แล้วเราก็จัดเข้าที่เลยนะครับดึงให้แน่น พอได้แบบนี้แล้วก็ดึงเชือกหลัก เห็นไหมครับได้แล้ว ถ้าเราต้องการที่จะ แก้เราก็ดึงเชือกหลัก ที่ตรงคาราบิเนอร์เท่านั้นเอง แล้วก็เอาออก จะเป็นลักษณะนี้พอได้ออกมาจากคาราบิเนอร์แล้ว เราจะแก้ปมเนี่ยเราก็ดึงเชือกหลัก เห็นไหม ได้ออกแก้ออกง่าย